ใช่ไหมคะร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขด้วย นะคะนี่คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กกที่มีตัวสะกดตรงมาตราต่อไป แม่กกที่เป็นอย่างไรอ่านความรู้ค่ะ
แม่กบเป็นคำที่มีขอ เต่าเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราเช่น เลข ภาพ โลก เมฆ ความสุข โชคดี
สมัครอ้าวครูบอกว่ามีขอไข่คอควายคอระฆังแล้วทำไมสมัครมีรอเรือมาด้วยรอเรือออกเสียงไหมล่ะ ไม่ออกแต่เวลาเขียนต้องเขียนไหมคะต้องเขียนรอเรือไม่ออกเสียงออกเสียงเป็นคอควายออกเสียงสมัครเป็นกอไก่ใช่ไหมคะก็คือคอควายนั่นเองแทนเสียงกอไก่รอเรือไม่ได้แทนเสียงไม่ได้ออกเสียงเลยเขาเรียกว่าพยัญชนะที่ไม่ต้องออกเสียงแต่เวลาเขียนต้องเขียนไหม ต้องเขียนแล้วต้องอ่านให้ถูกด้วยไม่ได้อ่านว่าสมัครคอน นะคะเข้าใจไหมเข้าใจนะคะเลขเป็นไงเลขใช้ตัวอะไรคะขอไข่ภาค ต้องดูด้วยภาคอันนี้คือภาคอะไร ภาคเรียนที่หนึ่งภาคเช้าภาคบ่ายภาคเย็นภาคค่ำภาค เหนือภาคใต้ภาคกลางใช่แล้วต้องใช้อะไรคะ ภาคตัวนี้ที่ใช้พอสำเภาเป็นพยัญชนะต้นแล้วตามด้วย คอควายเป็นตัวสะกดเพราะว่าภาคพออากอภาคพอพานสระอา กอไก่มีไหมคะมีภาคอะไรแบบนั้น ภาคเพียรนะแล้วมีพอพานสระอากอไก่ยอยักษ์การันก็ภาคเช่นกันภาคอะไรมียอยักษ์การัน ไม่ใช่พอพานสระอานักเรียนคิดตามไปด้วยพอพานสระอากอไก่ยอยักษ์การันนักเรียนว่า ไม่ใช่ภาคเพียรไม่ใช่ภาคเรียนแล้วภาคเรียนแบบนี้ภาคเพียรพอพานสระอากอไก่อ่านว่าภาคเพียร ภาคหนังภาคหนังมียอยักษ์การันเห็นไหม นะคะเขาเรียกคำเหล่านี้ว่ามันเป็นคำพ้องนะคะเราจะต้องไปเรียนต่อไปแต่ตอนนี้ให้นักเรียนนั้นรู้แล้วก็จดจำว่าถ้าจะเขียนภาคเรียนต้องใช้แบบนี้นะคะโรคก็ไม่เท่าไหร่โรคต้องออกเสียงให้ถูกเมฆความสุขเห็นไหมโชคดีโชคดีที่เราไม่เปียกฝนที่ฝนตกแล้วทำให้เราเปียกโชคนะอ้าวแล้วเปียกโชคโชคอะไรอีกล่ะ มีอีกตั้งหลายคำที่เราจะต้องรู้ดังนั้นคุณครูเคยสอนเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้ววันนี้นำคำมาให้นักเรียนทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็น ให้จำให้ได้เป็นไงคะ จำได้ เยอะขึ้นนะจำได้นานด้วยคำนี้ อ่านว่า ทุกคนเงยหน้าดูจอโทรทัศน์คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเมขลาเมขลามีตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะ ขอไข่ เวลาเขียนคำอ่านขอไข่ไปทำหน้าที่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกแล้วก็ทำหน้าที่อุ้ยขอโทษเป็นอะไรด้วยเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ที่สองใช่ไหมคะแต่พยางค์ที่สองไม่ต้องเปลี่ยนเสียงเห็นไหมอ่านว่าเมขลาเมขลาคู่กับไข่ โอ้รามสูรตอนนี้คงจะไล่ขว้างขวางกันขว้างขวานกันใช่ไหมเพราะว่าเสียงเป็นไง เสียงฟ้าร้องฟ้าลั่นเขาออกมาจากเมขลากับ ถ้าฟ้าแลบนี่เมขลาล่อแก้วถ้าเสียงฟ้าแสดงว่า รามสูรขว้างขวางไป ใส่นางเมขลาก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องเห็นไหมคะถ้าฟ้าผ่าโดนไหม ต้องโดนแน่ๆนะคะอ่ะเข้ากับบรรยากาศเลยเมขลาต่อไปคำนี้อ่านว่า แม่เหล็กน้องศศิชาทำอะไรไม่เงยหน้ามองโทรทัศน์เลยแม่เหล็กนะคะรู้จักแม่เหล็กไหม แม่เหล็กอ่านว่าแม่เหล็กแม่เหล็กส่วนใหญ่เราจะใช้ กอไก่นะคะเป็นตัวสะกดและมักพบอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ต่อไปอันนี้อ่านว่า เงยหน้าขึ้นอ่านพร้อมกันอ่านว่ายุกเข็นนะคะคอควายเปลี่ยนเป็นกอไก่นะคะส่วนยอหญิงก็เปลี่ยนด้วยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กกวันนี้พูดถึงแม่กกก่อนนะคำนี้อ่านว่า รุกขชาติอ่านว่ารุกขชาติรุกขชาติก็คือเทวดาที่เป็นไงคะ รักษาอะไร ต้นไม้เห็นไหมต่อไปคำนี้อ่านว่า ซก กับปรกทุกคนออกเสียงค่ะซกกับปรก